เดี๋ยวเราจะต้องเนียนๆนะครับ แล้วก็คิว คิวแล้วก็เนียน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  สวัสดีครับ ในตอนนี้เราอยู่กันในเกม Among Us นะครับผม เราก็จะได้เล่นเป็นมนุษย์อวกาศรวมกันในยานอวกาศนะครับ1ยาน ซึ่งจะมีสูงสุดได้10คนนะครับ และ1ใน10คนนี้เนี่ยก็จะมี1คนนะครับที่เป็นเอเลี่ยนนั้นปลอมตัวมาแฝงตัวเข้ามา หน้าที่ของเราก็คือต้องจับเอเลี่ยนที่แฝงตัวเข้ามาให้ได้นะครับ นะ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับ 555 บวกนี่คือชื่อของเรานะครับ แล้วก็หลังจากจบฉากฉากหนึ่งเนี่ย เราก็จะ มานั่งคุยกันนะครับว่าเฮ้ยใครเนี่ยมันเป็นเอเลี่ยนนะ คนที่จะเป็นเอเลี่ยนเนี่ย คนที่เป็นเอเลี่ยนเนี่ยเขาก็ต้องคอยเนียนไว้ครับ ห้ามให้คนอื่นจับได้นั่นเอง เอาละครับ อ้าว ตาแรกก็ประเดิมมาด้วยการที่ ผมนั้นได้เป็นเอเลี่ยนกันเลยนะครับ โอ้โหเว้ยเฮ้ย เอาละครับ นี่เราก็จะเห็นเครื่องหมายคำว่า Q และนับตัวเลขถอยหลังอยู่นะครับ ทีเนี้ยเราความสามารถของเรานะครับ ในการเป็นเอเลี่ยนเนี่ยของเราก็คือสามารถมุดรูได้นะครับ ตามรูนี้ รูแดงๆที่เห็นเมื่อกี้นะครับ เราก็จะสามารถไปโผล่ตรงอื่นได้ แต่ตอนนี้เราต้องหาคนอื่นๆ อย่างเช่นคนนี้แล้วก็คิว คิวเข้าไปนะครับ คิวเข้าไปแล้วทีนี้เราก็ต้องเนียนโดยที่ไม่ให้คนอื่นรู้ตัวนะครับ ต้องคอยแอบซ่อนเข้าไว้ แอบซ่อนไว้นะครับ แล้วมันก็จะมีพวกกล้องวงจรปิดอย่างนี้เนี่ย บางคนเขาจะมองเห็นเราผ่านกล้องวงจรปิดนะครับ เราก็จะต้อง เนียนๆเข้าไว้ล่ะ เอาทางนี้เข้าไม่ได้นะครับ เราจะต้องคอยแบบว่า ฆ่าคนที่เขาอยู่คนเดียวนะครับ อย่าให้ใครรู้ ฆ่าโดยที่ ไม่ให้ใครรู้นั่นเอง ทางนี้ไปได้ไหมล่ะ เอ๊ะ ยังไง ฮัลโหล สวัสดี ไปด้วย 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 เนียน เนียน เราเนียน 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 เราเนียนด้วย เราเนียนด้วย แถวนี้คนเยอะนะเนี่ย แถวนี้คนเยอะนะเนี่ย ไอ้ตรงนี้คนนี้เขาแอบ <laughs> เขาหนีข้ามประตูนู้นไปแล้วอะ ไปด้วย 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 ไปด้วยเพื่อน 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 เพื่อนไปไหนอะเพื่อน เดี๋ยวเราจะต้องเนียนๆนะครับ แล้วก็คิว คิว แล้วก็เนียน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  เนียนไปที่อื่นนะครับ เนียนไปที่อื่น นะเฮ้ย เอ้า นี่ไง dead body report นะครับ นั่นก็คือ คนที่เขาเห็นศพเนี่ย คนที่เขาเห็นศพเนี่ย แล้วเขากด รายงานว่า เฮ้ย เจอศพแล้ว ร้องตะโกน บอกคนอื่นๆนะครับ มันก็จะจบตา ทีนี้ แล้วก็ได้เวลาเนียนนะครับ เขาก็จะมาคุยกันว่าเดี๋ยวใครนะ ใครกันเนี่ยที่เป็นคนฆ่านะครับ ใครนะเนาะที่เป็นเอเลี่ยน เอ็มซิกโนนี่เขาภาษาอะไรกันเลยเนี่ย ไอมา skip เอาโหวตโหวต <laughs> เขาโหวตกันแล้วครับ ตอนนี้โหวตใครกันแล้วนี่ เราโหวตโหวตมั่ง เฮ้ยมีคนนี้โหวตเราอะคนนึง เอ้ยไม่ใช่เราโหวตเขานี่หว่าใช่ไหม อ๋อคนอื่น skip โหวตหมดเลย อ๋อแล้วก็ไม่มีใคร <laughs> แสดงว่า ไม่มีใคร โหวตเรานะครับ ตอนนี้ เรายังเนียนได้ต่อไปนะครับ อีกหนึ่งตา ไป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 ด้วยเพื่อนไปด้วยเพื่อนไปด้วยเพื่อน <laughs> เราจะเนียนเนียนไปนะครับ เนียนเนียนไปกับคนอื่น อยู่กันหลายๆคนเงี้ยเนียนเนียนไปเนียนเนียนไป เนียนเนียนไปแต่ใครเผลอก็ คิวมัน ใครเผลอแล้วค่อยคิวมันนะครับ <laughs> เรายังเนียนอยู่ครับ ตอนนี้เนียนอยู่ คือเฮือคิว เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ คิวคิว นะเนียนไหมเนียนไหม เนียนไหมล่ะ มีใคร report ไหม มีใคร report ศพไหม เรา report เองเลยได้ไหม report นี่ เนียนครับ เนียน ฆ่าเอง report เองอ๋อเป็นไงล่ะ <laughs> เอาละครับ ตอนนี้เรามาเนียนกับการที่เราเป็นคนฆ่า not brown signal guy คือสีม่วงกับสีไอเนี่ยมันอยู่ด้วยกันครับ สีม่วงกับสีน้ำตาลนะอยู่ด้วยกันครับ ถ้าเราจะโหวตเนี่ย เราก็ต้องโหวตไม่ดำก็ขาวใช่ไหม <laughs> เราจะเนียนไหม เราจะเนียนไหม I think black ไหม black นะมีคนบอกว่า black ครับ <laughs> black เราโหวต black ด้วย เอาโหวตเลย black อ่ะ จัดไป <laughs> black บอก why me black บอก เอ้าทำไม มาโหวตกูอะ <laughs> นี่ไง เอาโหวตโหวตโหวต <laughs> โหวตดำให้หมดครับ สีดำถึงกับงง สีดำนี่ถึงกับงงครับ อ้าวทำไมเป็นเราล่ะ จุ๋มเข้าไป <laughs> สีดำนี่เขาไม่ใช่นะครับไม่ใช่ฆาตกรยังเนียนอยู่ ยังเนียนอยู่นะ งอไงล่ะ เราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกัน ถ้าเกิดกดปุ่มนี้นะครับมันก็จะเป็นการแบบว่าเหมือนเฮ้ยเห็นตัวฆาตกรแล้วมากดปุ่มปุ๊บแล้วก็บอกคนอื่นนะครับ เราจะเอายังไงดี เราจะ วิ่งไป วิ่งไปแต่ถ้าคราวนี้เราไปฆ่าอีกคนหนึ่งนะ มันก็จะเป็นการที่ นี่ปุ๊บปั๊บ ทำอะไรได้ ทำอะไรได้ <laughs> มันคืออะไรไม่รู้นะครับเมื่อกี้เรากดไป เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ปุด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  อ้าวคนสองคนนี้เขาหายไปแล้วครับ อ๋อเราก็ต้องก่อความวุ่นวายไม่ ให้คนอื่นเขาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเหรอ อ๋อแต่ไอ้สองคนนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ดีนะเนี่ย มันได้ยังไงกันฮึ สีม่วงกับสีน้ำตาลนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะคิวคิว <laughs> สีน้ำตาลเขาหายไปแวบหนึ่งครับ แล้วก็ไอ้นี่เลยแล้วเราจะก่อกวนต่อตอนนี้ก่อกวนต่อได้ไหม ก่อกวนด้วยพลังงานไฟฟ้า ได้ยังได้ยัง ก่อกวนก่อกวนครับ <laughs> ตอนนี้ เรามาเนียนเรามาเนียนซ่อมไฟซ่อมไฟ <laughs> ซ่อมไฟครับเนียนเนียน <laughs> แล้วทีนี้ เราก็จะคิวหรือนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะอ๋อ ชนะไปเลยครับเป็นไงล่ะ <laughs> ไม่มีใครจับได้ครับว่าเราเป็นฆาตกรโอ้โห ก็สุดยอดตอนนี้ ว้า play again <laughs> ไปอีกสักตาไปครับ <laughs> ขำขำ <laughs> ขำใส่คนอื่นก่อน <laughs> คนอื่นแบบโอ้โหไม่มีใครจับได้ครับโคตรสุดยอด <laughs> โคตรสุดยอดแห่งความเนียน ยังมีคนเดิมอยู่เนี่ยเลนกับเอลฟราอันนี้คนเดิมหรือเปล่า2007เนี่ย ใครจะได้เป็นนะครับตอนนี้อ้าวคราวนี้เราไม่ได้เป็นนะครับคราวนี้เราเป็น หนึ่งใน นี่ <laughs> หนึ่งในผู้เสียหายนะครับเราจะต้องหนีจากฆาตกรให้ได้เราจะต้องอยู่3คนเข้าไว้ จะต้องอยู่ให้มากกว่า3คนเข้าไว้ use download yeah ดาวน์โหลดมัน ดาวน์โหลดมัน เราเป็นผู้เสียหายเราต้องทำให้หลอดเขียวมันเต็มให้ได้ นี่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด อยู่ให้มากกว่า3คนเข้าไว้ครับ จังหวะนี้ ดาวน์โหลดมันเข้าไป อัปโหลดนะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็อัปโหลดครับ โอนถ่ายข้อมูลเพื่อเราจะได้รอดชีวิตไปจากที่นี่ให้ได้ ไปแอบส่อง แอบส่อง เนี่ยมันสามารถส่องผ่านหน้าต่างได้นะครับ สามารถดูพฤติกรรมจากในบ้านได้ คือคนข้างนอกบ้านเขาจะไม่เห็นนะว่ามีคนอยู่ในบ้านนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ มันยังไงน่าสงสัยนะ มาอยู่ อย่ามาอยู่ คนสองคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร อย่ามา ลับๆล่อๆทีละคนสองคนแบบนี้ <laughs> ไปด้วยไปด้วยติดอะไรเนี่ย <laughs> เขาห้องฆ่าเชื้อ ไปทีละ4คนนี่แหละครับ ฆาตกรไม่รู้แน่นอน หรือถ้าฆาตกรอยู่ใน4คนนี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ เฮ้ย ฟรา นี่คนนี้ยังไงเนี่ย ฟราฮะ ฟรา พี่ฟรามายืนเฉยเลยนะ เอ้า ห้องปิดเชื้อซะงั้น เมื่อกี้สีดำยืน เอ้า พี่ฟรา เอ้ย พี่เอล พี่เอล แล้วพี่ฟราหายไปไหนแล้ววะ เอ้า อย่าบอกนะว่าพี่ฟราตายอ่ะ แล้วศพไปไหนอ่ะ อ๋อ พี่ฟราเขาเดินเข้าไปห้องนี้ครับ ไปด้วย ไปด้วย ไปด้วยดิพี่ฟรา <laughs> ตอนนี้ใครเป็นฆาตกรกันเนาะ ดูแบบเงียบๆมากเลยอ่ะ เงียบกริบเลยอ่ะ เอ๊ย ยังไงกันเนาะคนเนี้ย เฮ้ย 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 report report สีส้มแน่นอน สีส้ม สีส้ม <laughs> NDC NDC 2007 ไอคนนี้บอก EI นะครับ EI นี่คนนี้สีดำ <laughs> ไม่ใช่ สีส้ม เราเห็น เราเห็น เฮ้ย หรือสีดำวะ ใช่เหรอ EI EL EI เอ้ย ใช่เหรอวะ <laughs> ยังไงดี เราจะโหวตสีส้มหรือสีนี่ดี สีดำดี เฮ้ย แต่เราเห็นสีส้มนะ เราเห็นสีส้มอ่ะ คนเมื่อกี้ สีส้มอยู่ใกล้ๆศพอ่ะ มันต้องใช่แน่นอนเลยอ่ะ เฮ้ย เอ้า โห คนเขาทำไมเขาโหวตสีดำกันล่ะ เฮ้ย มันยังไง ใช่หรือไม่ สีดำหรือสีส้ม นั่น ไม่ใช่สีดำครับ สีส้มแน่นอน <laughs> ไอคนนี้สองตาแล้วอ่ะ โดน บอกโดนสองตาแล้วเนี่ย กดมาเลย use emergency use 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 <laughs> Orange orange ไปโหวต orange โหวต orange orange แน่นอนครับสีส้ม555ขำอีก <laughs> อ๋อไม่ใช่เขาบอกชื่อเราเขาบอกว่าเรา เนี่ย orange ชัวร์เดี๋ยวดู <laughs> แน่นอนเราจับได้ขนาดกับเขาขนาดนี้ ใช่ไหมล่ะ เอ้าไม่ใช่เหรอ <laughs> มา <laughs> เอ้าไม่ใช่สีส้มเหรอ แล้วคนเมื่อกี้เขา อยู่ใกล้ๆศพเลยนะสีส้มอ่ะ เอามีคนกด emergency อีกแล้ว เขารู้เหรอเขารู้เหรอว่าใครแบบว่า เป็น แล้วเราไปปั่นเราเต็มที่เลยนะ <laughs> เราแบบโอ้โหโคตรมั่นใจเลยว่าสีส้มอ่ะเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอไม่ใช่จริงเหรอ ทำไมไม่ใช่สีส้มอ่ะ <laughs> Not me เอ้า ไม่ใช่ไม่ใช่เราแล้วไม่ใช่แล้ว สีขาวเชื่อดิ โอเคเลสเอ้าโหวตเราว่ะ <laughs> เขาโหวตเราอะดูดิโอ้โหโหวตเรา4คนเลยบอกแล้วว่าไม่ใช่อะ <laughs> แน่บอกแล้วบอกแล้วว่าไม่ใช่เห็นนะ มันมีคนเนียนยังมีคนเนียนอยู่ <laughs> บอกแล้วว่าไม่ใช่ <laughs> ใครเป็น เอเลี่ยนปลอมตัวมากันแน่เนาะคราวเนี้ย ไหนมาแอบดูแอบดู เรามาแอบดูคนอื่นๆสิ เราสามารถทะลุไปได้ทุกที่นะครับตอนเป็นผีแล้ว อ๋อเหยียบลาวายังได้ ไหนดูสิ คนนี้เขา ช่วยแบบว่า ทำให้หลอดเขียวขึ้นบ้างไหม หรือเขาจะ คอยฆ่าคนอื่น หรือสีฟ้า ไหนดูสิเขาจะเจอกันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้เหมือนจะเข้าหลุมว่ะ สีขาวเหมือนจะเข้าหลุมว่ะเมื่อกี้เนี่ยเราไม่สนใจเครื่องนี้ด้วยแน่นอนเลยคิวไหม คิวไหมล่ะ สีขาวคิวไหม เฮ้ยสีขาวไม่ฆ่าสีฟ้าครับ แต่เนี่ยสองคนนี้ไม่ใช่แน่นอนสีน้ำตาลกับสีเนี่ย สีน้ำตาลกับสีม่วงเนี่ย เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะไอ้ น้ำตาลเนี่ย เอาแล้วสีน้ำเงินนี่ล่ะ สีน้ำเงินมาถึงกดเลยเหรอใครกันเขารู้ตัวแล้วเหรอ รู้ตัวคนร้ายแล้วเหรอ โอ้โหโหวตสีน้ำตาลกันใหญ่เลยฮะ สีน้ำตาลไม่ใช่หรือเปล่า ผมว่าสีขาวอะแน่นอน น่าเห็นหน้าสีน้ำตาลไม่ใช่ครับ สีน้ำตาลกับสีม่วงเนี่ยไม่ใช่ มันไม่น้ำเงินก็ขาวเนี่ยผมว่าขาวแน่นอนครับ <laughs> ไหนเราจะตามดูพฤติกรรมคนสีขาวต่อไปผมว่าสีขาวเนี่ยแน่นอนน่ะ คิวดิน่ะมันจะตามคิวเพื่อนครับเห็นนะ เห็นนะ แน่นอนสีขาวแน่นอน <laughs> ผมว่ายังไงก็สีขาวอ่ะไอ้สีขาวเนี่ยแหละ ผมเห็นมันแบบเลี้ยวไปหาท่อทีหนึ่งเนี่ยเลี้ยวไปหาแบบเนี้ยทีหนึ่ง หลุมอ่ะหลุมที่เปลี่ยนเนี่ย นั่นแน่จะเข้าหลุมจะเข้าหลุมใช่ไหมล่ะ คิวเลยเอาดิคิวเลยเอ้า เห็นแวบๆสีม่วง <laughs> กลายเป็นสีม่วงไปซะงั้นครับผม โอ้โหเว้ย โอ้โหนึกว่าสีขาวไม่ใช่สีขาวหรอกหรือนี่ ไม่มา การสืบคดีนี้มีข้อผิดพลาดไปนิดนึงนะครับแหมนึกว่าสีขาวที่แท้กลับกลายเป็นสีม่วงนี่เอง เอาละครับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบใจก็อย่าลืม กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ และสำหรับใครนะอยากเล่นเกมนี้ชอบเกมนี้นี่ก็ หาโหลดกันได้ในน่าจะมีทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับ แล้วก็บนคอมใน Steam ก็มีนะครับชื่อเกมว่า Among Us ลองเสิร์ชกันดูได้นะครับ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วก็เจอกันครับผม